อืม
ออกหน่วยค่ะอาจารย์
อ่า ฉีดน้ำแบ่งบางๆ เห็นไหมคะ หวี เวลาหวี เทคนิค การหวีให้เกณฑ์มันเป๊ะ เราอย่าหวีสะบัด สะบัดอย่างนี้ เพราะว่าอะไรคะ มันไม่นิ่ง เราหวีแล้วใช้สันหวีแนบ แนบอย่างนี้ แล้วค่อยๆปล่อย อ่า ให้เกณฑ์มันนิ่ง แนบ ปล่อย เห็นไหมคะ แล้วเราก็นี่เลยค่ะ ตัดตามเกณฑ์ได้เลย นี่ ตัดให้เท่ากับเกณฑ์ อ่า นี่ หวีแนบแล้วปล่อย ไม่ ไม่ อย่าเพิ่งเงยหน้านะคะ อ่ะ ตรงนี้เนี่ย จับ จับช่อผมไว้ก็ได้ค่ะ แล้วตัด อย่าแหย่กรรไกรตามผมไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นมันจะหนีบหูนะ เห็นไหมเนี่ย หูเนี่ย อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ จนหมด ถ้าสามนาทีตัดเลยนะ ยืดหลังขึ้นมาตรงๆค่ะลูก เออ อย่าก้มหลังนะคะ เออ นั่งหลังตรงๆ แล้วก็ก้มหัวเล็กน้อย แค่นั้น นี่ เห็นไหม ยังไม่ต้องไปยุ่งกับข้างหน้านะคะ เอาส่วนหลังก่อน ถ้าเราอยากให้ข้างหน้ามันเท ทำไมคะ เนี่ย เรา เราโยกผมมาอย่างนี้ นะ เออ นิดนึง ไม่ต้องเยอะเหมือน เหมือนบ๊อบเทแฟชั่นนะ อืม แล้วเราก็ตัด ใครถนัดขวาตัดแบบนี้ค่ะ ซีกขวาเนี่ยตัดขึ้นไป เนี่ย หวีให้ผมมันนิ่ง การที่ผมจะนิ่งได้คือผมต้องเปียก ซีกซ้ายตัดลงไป หวีให้ผมนิ่งก่อน ถ้าหวีอย่างนี้แล้วตัด มันไม่มีทิศทางของมัน เนี่ย หวีลงไป แนบสันหวี อย่างนี้ เนี่ย แล้วก็ตัด เอามือประคองผมไว้ ตรงนี้ จับมา ตัด นี้ นี่นะคะ
หนูย้ายไปอยู่เสือละ อ๋อเหรอ หนูมาเช่าบ้านอยู่
เมื่อได้ไกด์ไลน์ข้างล่างแล้วเนี่ย อยากจะทำเวลา
บ้านน้ำท่วม
เราก็ปล่อยลงมาหนาหน่อย แต่หนาก็ต้องฉีดน้ำนะ จะได้มองเห็นเกณฑ์ อืม เห็นไหม อย่าเพิ่งหันซ้ายหันขวานะคะ ดู อ่ะ
ใช่เสร็จแล้วพอ หมดยก หกสิบบาท
สามนาทีตัดเลยค่ะ